สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Nuclear Wave นะฮะ วันนี้ คุณต๋องนะจากลั่นทุ่งนะครับ ส่งลวดมาให้ผมนะ ยังไม่ได้แกะกล่องเลย2 วันแล้วนะฮะ เป็นสเปคคอยคู่นะ นานๆคุณต๋องจะส่งคอยคู่มาให้ลองนะก็ ความจริงก็ เป็น request ของผมเองแหละว่า ขอคอยคู่นะ สวัสดีคุณชาร์กชาร์กนะฮะ โอเคมาแล้วนะฮะ ขออภัยนะฮะกล้อง ไม่ชัดเลยนะฮะ ผมเปลี่ยนมือถือใหม่นะฮะ แต่ความจริงอะกล้องมันชัดนะฮะหมายถึงถ้าถ่ายวิดีโอนะมันชัดมากแต่ว่า คอมาไปเป็นไลฟ์สดแบบนี้มันกลายเป็นไม่ชัดเลย โคตรงงเลยนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นแพ็กเกจของเขานะฮะ ผม request เขานะขอเป็นสเปคคอยคู่แล้วก็สำหรับใส่ Dead Rabbit นะครับ นี่เขาก็น่ารักมากนะครับเห็นไหม หักขามาให้เลยนะสำหรับ ใส่ Dead Rabbit สวัสดีคุณชาร์กชาร์กนะหรือว่าคุณอนิรุตนะฮะ เราจะเอาออกไงเนี่ย <laughs> เอา โอเคออกมาแล้วนะ เห็นไหมครับ พันมาที่6 รอบนะครับ ใช่ใช่สีมันไม่ชัดเลยผมไม่รู้ว่าต้องไปเซตยังไงนะ มันเข้าไปตั้งได้แค่กล้องเดียวนะฮะแต่ความจริงเนี่ยกล้องหลังผมมันมี 3-4 กล้องเลยอะเยอะอะ มันไป งงมากๆนะงงมากๆ ไม่รู้จะตั้งยังไงเนี่ยมันตั้งได้แค่กล้องหน้ากับกล้องหลังเท่านั้นเอง นะครับ งงมากๆนะ รีบรีวิวก็จะรีบไปนะก็ มาเป็นคอย ไว้มือดำ <laughs> มาเป็นคอย เขาเรียกว่าแกน 2.5 นะฮะพันมาที่6 รอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กับ Dead Rabbit นะฮะ เวอร์ชัน3นะครับนี่ หาเครื่องก่อน นะเอาอย่างนี้ไปก่อน เซ็งเหมือนกันนะครับอันนี้เปลี่ยนมือถือใหม่นะแทนที่มันจะชัดแต่กลายเป็นว่า สีไม่สวยเลยนะฮะ ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะครับ เดี๋ยวขอเอาลวดเก่าออกก่อนนะ เป็นน็อตปักแบนนะ ปักแบนกัน ชมได้อยู่นะโอเคครับแต่มัน เอาให้มันพอรู้เรื่องก็พอนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะใช้ iPad Lite แล้วกันนะ โอ้มือถือซื้อมา ราคาเป็นหมื่นได้แค่นี้เลยไง นะ มือถืออันเก่าดีอยู่นี้อีกนะรุ่นเก่ามันชัดกว่านี้อีกนะครับ วันนี้ไม่ชวนใครขึ้นมาเป็นเกสนะ ดูมันจะจับโฟกัสช้าเหลือเกิน เจอข้อเสียของมือถือตัวเองแล้วนะ โอเค ขอตัดกันนะ ตัดให้สั้นนะ ขอเทียบกับอันเก่าเลย ประมาณนี้นะ แต่มาครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปปรับอีกที โอเค ข้างหนึ่งนะเอาให้เท่ากัน จริงๆต้องใช้คอยจิกสอดกันไม่ได้เท่ากัน หา โต๊ะรกนะ อะไรก็ไม่รู้อยู่บนนี้เต็มไปหมดนะฮะ กินข้าวกินตรงเนี้ย นะฮะ หาคอยจิกไม่เจอเว้ย เป็นเรื่องแล้วนะ เจอแล้ว ก็ทำมาที่แกน 2.5 นะครับเดี๋ยวขอตัดให้มันเท่ากันนิดนึง เดี๋ยวค่อยใส่นะ ไม่รีบร้อนเพราะว่ายังไงก็ต้องปรับ เขาอีกทีนะฮะ Samsung A54 5G ใหม่ล่าสุด สรุป A72 เครื่องเก่าเมื่อ3 ปีก่อนใช่ <laughs> ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นอันนี้ก็ อุตส่าห์ซื้อเจน ไอ ของผมเป็น Xiaomi นะเป็นมี่นะเป็น Redmi Note นะครับ ตัวเก่าผมอ่ะเป็น Redmi Note 9 นะครับ 9S ส่วนตัวเนี้ยเป็น Redmi Note 13 12 หรือ 13 วะ มันห่างกัน 2 3 4 generation น่ะมันควรจะดีกว่านี้เปล่าวะ นะฮะ งงมากๆนะครับ งงมากนะ มันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ความจริงเอามาถ่ายรูปอะไรเนี่ยมันดีกว่าจริงๆแต่ว่าผมแปลกใจเลยว่าตอนไลฟ์สด มันกลับไปเลือกตัวกล้องที่มันไม่ชัด นะแต่ว่ากล้องหน้าชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เดี๋ยวดูกล้องหน้านี่ชัดแจ๋วนะฮะบอกเลย ชัดแจ๋วอะบอกเลยนะ กลับไปกล้องหลังใหม่อีกที ช่วงนี้อ้วนๆเราไม่อยากโชว์หน้าตัวเองนะ กลับมาที่เดิม นะฮะ ขอบคุณคุณชักชาร์กนะที่มาคุยกันนะ โอเค เอามาจัดลวดกันดีกว่านะฮะ โอเค อ่ะมา ทำการตัดนะครับ ตอนนี้ค่าโอห์มออกมาที่ 0 นะ 0.07 เห็นไหมเนี่ย 0.07 บ้าไปแล้วนะ ตาต๋อง นะ จะเล่นยังไงเนี่ย 0.07 แล้วใครใช้ตระกูล Dead Rabbit นะครับ ระมัดระวังนิดนึงเวลาเราตัดขาลวดเนี่ยนะฮะ มันจะมีขานี่หล่นลงไปข้างล่างเนี่ยนะฮะ ก็เก็บให้ดีนะครับเก็บให้มิดชิดนะครับ ไม่งั้นมันช็อตนะครับมันช็อต นะเนี่ยอยู่ในนี้อันหนึ่ง อ่ะ ช็อตไหมเนี่ย 0.7 จริงๆนะเนี่ย 0.07 จริงๆนะเห็นไหมข้างล่างสุดเห็นไหม บ้าไปแล้วนะฮะ โอเค ทำการ burn นะครับ แบตก็จะหมดนะครับ ซัมซุงไม่แถมอะไรเลยนะ นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่ได้ใช้ซัมซุงมาหลายปีดีดักนะครับ ผมใช้ตระกูล เสี่ยวมี่อย่างเดียวเลยครับช่วงนี้เพราะว่า จะว่าไงดีนะฮะ อุปกรณ์ในบ้านนี้แทบจะเป็นเสี่ยวมี่ทุกอย่างไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้ ก็อย่างนั้นก็เลือกใช้เสี่ยวมี่ไปทั้งบ้านไปเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะฮะเวลามันเชื่อมต่ออะไร หม้อหุงข้าวผมยังเป็นเสี่ยวมี่เลยนะจะบอกให้ แล้วมันอันนี้ด้วยนะ เชื่อมต่อมือถือบลูทูธอะไรเรียบร้อยหมดเลยเวลาแบบ ข้าวหุงสุกอะไรเงี้ยรู้หมดเลยนะครับ ขอเร่งไฟหน่อยนี้เดียว โอ้แบตจะหมด ไหวไหมเนี่ย จัดยากจังนะฮะสำหรับ ไมโครเอเลี่ยนเนี่ยนะฮะ มาใส่ ตอม2คอยแล้วเนี่ย นะฮะ ข้อเสียมันคือค่าโอห์มต่ำ นะต่ำจัดอ่ะ ใช่ฮะคุณชักช้ามันโหดจริงนะฮะ ผมยังจัดการกับ hotspot ไม่ได้เลยนะฮะ ขอเปลี่ยนอะตอมเปลี่ยน <laughs> เครื่องแป๊บนึงนะฮะ แบตหมด แล้วเราไม่ฝืนดีกว่านะครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ พูดคุยขึ้นมาได้นะ มาวันนี้เรา นะฮะ เรโทรกันนิดหน่อยใช้ Tesla นะครับ Tesla Inverter นะครับ อันนี้เป็น รุ่นไหนอะ 4X นะ 4X โอเค จริงตอนนี้ตอนตะเกียเราเห็นค่าโอห์มแล้วนะว่า 0.07 นะ 0.07 ฉะนั้นผมก็มาใส่เทสลาผมละนะผมจะทำการ burn ละ พอปรับมาเบาสุดนะ โอเค ไฟมันขึ้นเร็วกว่านะมันจะ burn ง่ายกว่า เมื่อกี้DNA ผมถ่านจะหมดนะ พูดคุยขึ้นมาได้นะครับ อย่าให้ผม โม้อยู่คนเดียวขี้เกียจนะ โอเค พอไฟมันแรงปุ๊บแหม มันไล่ hotspot ได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอจัดอีกนิดนะ จัดให้มันตรงอีกนิดนะครับ แล้วก็ไล่ hotspot อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณชักช้ากำลังเดินทางกลับกทมใช่ไหมฮะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โอเค เสร็จนะครับ ขออภัยในความไม่ชัดของกล้องนะฮะอันนี้ผมมีไฟ2ตัวนะซ้ายขวา มันยังได้เท่านี้นะฮะ สวัสดีครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฮะอันนี้เป็นการรีวิวลวด แบรนด์นะครับลั่นทุ่งนะสองลั่นทุ่งนะสำนักลั่นทุ่ง นะจากคุณต๋องนะครับ เป็นสเปคคอยคู่นะครับ สำหรับ Dead Rabbit นะครับ สำลีนะ ต้องหาทุกอย่าง ไม่เตรียมพร้อมเลยนะฮะ เจอแล้วนะ สำลีวันนี้เป็น diamond นะฮะ นี่ diamond นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้ครับมันเป็นก้อนๆนะแบบหยาบนะครับ นี่ม้วนมาเป็นอย่างนี้เลยนะ โชว์ให้ดูนิดหน่อยพอนะครับ ฉีกออกมาเล็กน้อยนะครับสำหรับ แกน 2.5 ก็ประมาณนี้ หนึ่งข้างนะ ทำผ่านกล้องด้วยดิเนี่ย มาทำสำลีผ่านกล้องเนี่ยลำบาก โอเค การใช้ Atom Dead Rabbit นะครับ สำลีหางต้องยาวนิดนึงนะครับหางต้องยาวนิดนึงนะ ปืดนะ ก็จะตัดประมาณนี้นะครับนี่ มาทาบกับเด็กนะก็ตัดประมาณนี้ หางต้องยาวนะครับหางต้องยาว ทาบกับเด็กนะครับมันก็ตัด ประมาณนี้เลยนะ ผมจะ ไม่สางนะจะตีฟูเล็กน้อยนะครับ อุ๊ย สางหน่อยก็ได้สางหางก็เนี่ยหางไม่ค่อยสวย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็วางลงไป สำลีค่อนข้างยาวนะฮะ ถ้าใช้สำลีประเภทแบบ wave cotton นะ พวก เวฟฟลายนะเมื่อก่อนจะเป็นเวฟฟลายพวก Cloud9 นะ KGB พวกนี้จะซึมน้ำยาได้เร็วนะครับ ไม่ต้องทำการเขาเรียกว่า prime เยอะ นะแต่ว่า สำลีฝ้ายอย่างเงี้ยนะมันต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ ถ้าทำไม่ดีนะทำไม่ดีมันจะไม่ดึงน้ำยานะโดยเฉพาะเดดบิทที่มันต้องวางสำลีหางยาวๆแบบนี้ เนี่ยแน่นไปนะ เดี๋ยวโมไม่ลั่นเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์นะบ่นอีกนะ ใช่ไหมลวดเดี๋ยวนี้เขาต้องลั่นนะ ไม่ลั่นไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าของเขาบ่น โอเค โอ้ หางขาดเอาไหมโอ้ เนี่ยทำผ่านกล้องนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็นโอ้พี่น้อง นะครับใจเย็นครับพี่น้อง พูดคุยขึ้นมาได้นะอย่าให้ผมนั่งบ้าคุยอยู่คนเดียว แล้วก็เดี๋ยวประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะเราจะไปเจอกันที่ช่อง S Vapor นะครับ เดี๋ยวไปป้ายยาอะไรกันตรงนั้นนะสนุกสนานนะครับ สนุกสนานเฮฮานะอยากจะถามอะไรไปถามตรงนั้นนะ อันนี้ช่องส่วนตัวนะฮะพี่น้อง เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย มีช่องส่วนตัวนะครับ ก็เดี๋ยวช่องเป็นทางการนะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็นการเป็นงานนะก็จะไปที่ S Vapor นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มนะฮะ ลงไป ให้หางเขาแตะอ่างนะ ข้อสังเกตเวลาเราใช้ อะตอมตระกูล Dead Rabbit นะฮะ Hell Wave เนี่ยช่องนี้นะฮะอย่าเอาสำลีไปอุดนะครับ เพราะว่าเป็นทางเดินของลมนะช่องนี้นะครับ โอเค นะ ปรับกล้องนิดหน่อยนะฮะ มา วันนี้น้ำยาที่ใช้จะเป็น Little Monster นะฮะคาราเมลชีสเค้กนะ ไม่แน่ใจว่าค่ายไหนค่ายลุงพันแลบป่ะ ฮะ พอดีผม ไปได้มาจากลุงหมีอ่ะลุงหมีบอกว่าพี่มีน้ำยาเนี่ยเหลือเอาเปล่า ผมก็เอามา จ่ายตังค์แล้วก็เอามาเลยนะฮะ โอเค อยากได้ความลั่นใช่ไหมนี่ ขีดครึ่งกันขีดครึ่ง นะฮะ สำหรับสเปคคอยคู่นะฮะลั่นทุ่งนะฮะ Dead Rabbit นะครับ พระเจ้า จะสูบได้ไหมเนี่ย ลั่นเกิน กี่วัตต์ไม่รู้นะพี่น้องนะฮะนี่คือ เขาเรียกว่าการปรับไฟแบบจิตสัมผัสนะฮะ Potentiometer นะฮะ <laughs> เดาเอาเองนะ สำหรับ เครื่องตระกูลเทสลานะครับ อันนี้เป็น Invader CX นะครับ โอ้โห กลัวไม่ลั่นอ่ะผมกลัวไม่ลั่นก็เลยเอาเทสลามาใช้นะ โอ้โหตองเอ้ย หัวตายควายล้มนะฮะลั่นอย่างงี้ <coughs> ไป นะขอเปิดรูลมที่สุดกันนะ หัวแน่นเลย รูลมเปิดรูลมสุดนะพี่น้องเอ้ย เรามาดูควันกันนะ โอ้ยอยากจะสำลักพี่น้องเอ้ย ผมขอลดรูลมลงมาหน่อย นะ ผมขอเบาไฟดีกว่า <laughs> พี่น้องรู้แล้วนะว่ามันลั่นนะครับ นี่ ขีดเดียวไม่พอไว้ขีดครึ่งเลย โอ้น้ำยาโหดเกิน นะเป็นน้ำยา Little Monster Caramel Cheesecake จาก ลุงพันแลบป่ะ Little Monster นะ อร่อยดีนะ โอ้ย เยอะมากเลยเดี๋ยวนี้สูบนิก6ไม่ไหวจริงๆเนี่ย พี่น้องครับ นะฮะ ใครจะส่งน้ำยาให้ผมเนี่ยขอนิก3นะพี่น้องครับ มาดูความลั่นนะพี่น้อง ลั่นไม่ลั่นกันเลย โอ้ย หวานว่ะเฮ้ยต๋องเลย ต๋องดูอยู่หรือเปล่า หวานจัดว่ะสเปคนี้นะฮะ โอ้ย คือเอาจริงนะถ้าเป็นอะตอม2คอยเนี่ยนะเป็น dual coil เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็นพวก แกน3จะดีกว่านะ ถ้าใครอยากได้ควันแน่นๆนะฮะแกน 2.5 มันจะได้ลั่น ประมาณนี้ แต่มันจะควันมันจะไม่แน่นเท่านะฮะสำหรับ ใครที่อยากได้ควันแน่นๆแนะนำให้ไปแกน3นะอันนี้แกน 2.5 นะครับ เยอะไม่ไหวนะฮะดึงเยอะไม่ไหว ผมลดลงมามันร้อน ขอรูลมแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะ แค่นี้ก็ลั่นนะลั่นจัดๆแล้วแหละ หวานแล้วก็กลิ่นดีนะครับ อ่ะ ไลฟ์เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นกระใสนะ คนดู 3-4 คน 4-5 คนนะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ช่อง S Vapor นะครับ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มนะไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะขอบคุณคุณชักชากที่ คอมเมนต์เข้ามาไม่ให้ผมเหงานะ สวัสดีครับ Vaping is not a crime นะครับการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ไม่ใช่อาชญากรรมวันนี้สวัสดีครับ